ผู้จัดการส่วนตัว เบลล่า เคลื่อนไหว หลังนางเอกดังถูกโยงดราม่าช่องสามซีตนสดหญิงให้เท่าเทียม กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์อีกครั้งสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีที่ถูกพาดพิงในดราม่าร้อนแรงที่กำลังเป็นที่พูดถึงในแฮชแท็กช่องสามซีตนสดหญิงให้เท่าเทียม แม้ว่าตัวเบลล่าเองจะยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นใดๆ แต่ล่าสุดพี่พลอยผู้จัดการส่วนตัวของเธอก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมสตอรี่ด้วยการโพสต์ข้อความที่สะท้อนแนวคิดทางธรรมะเกี่ยวกับโลกธรรมแปด ข้อความดังกล่าวระบุว่า คำชมและคำด่าเป็นสิ่งชั่วคราวและผ่านไปเหมือนลมที่พัดมาแล้วก็จากไป คำคมนี้แฝงไปด้วยข้อคิดที่ลึกซึ้งชวนให้พิจารณาถึงธรรมชาติของชีวิตและการรับมือกับทั้งคำชมเชยและคำตำหนิติเตียนที่เข้ามาในชีวิตประจำวัน โพสต์ของพี่พลอยครั้งนี้อาจเป็นการส่งข้อความแทนใจถึงประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นกับเบลล่าในขณะนี้พร้อมทั้งสะท้อนให้เห็นถึงการวางใจและการไม่ยึดติดกับเสียงรอบข้าง ท่ามกลางกระแสดราม่าคำพูดที่เรียบง่ายนี้กลับช่วยปลอบประโลมใจและอาจเป็นการย้ำเตือนให้ทุกคนมองข้ามสิ่งที่ไม่จีรังในชีวิตไปสู่สิ่งที่สำคัญและมีคุณค่าแท้จริง ในส่วนของแฟนๆ หลายคนที่ได้เห็นโพสต์นี้ต่างร่วมส่งกำลังใจให้เบลล่าพร้อมทั้งชื่นชมทัศนคติที่สงบนิ่งและสุขุมของทีมงานของเธอที่ยังคงตั้งมั่นในทางแห่งปัญญาและความสุขุมท่ามกลางกระแสดราม่า